ค่ำนี้มาทำเมนูยำกันนะจ๊ะ อร่อยอร่อยจ้ะ จะเรียกเมนูอะไรดีล่ะ อุ้ย เรียกเมนูโละตู้เย็นก็แล้วกันเนาะ พอดีไปเก็บตู้เย็นจ้า มันมีลูกชิ้นมี เอ่อ วุ้นเส้นเหลือก็เลยจะเอามายำกันจ้ะ ก่อนอื่นเราก็เอาลูกชิ้นทั้งหมดนี่เอามาลวกก่อนนะจ๊ะ เอามาลวกซ้ำใหม่ให้มันสุกจ้ะ สุกแล้วก็เอากระชอนมาตักกันนะจ๊ะ เอาตักเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้าเนาะ ก็หั่นตามใจคนหั่นนั่นละจ้า อยากได้ชิ้นแบบไหนก็หั่นอย่างนั้นละจ้ะเนาะ ตามสะดวกตามสบายเลยจ้า ก็นี่ละหั่นเสร็จแล้วจ้ะ เราก็หั่นพริกหั่นกระเทียมหัวหอมกันนะจ๊ะ นี่ หัวหอมใหญ่จ้ะ ใส่ไปด้วยก็ดี แล้วก็นี่ ใบขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมซอยจ้า วันนี้ยายเฟื่องก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะจ๊ะ นิดหน่อยจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีในจานน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ซอสพริกน้ำพริกเผาแล้วก็ผงนัวจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนจ้ะ สักสองช้อนนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ น้ำปลาสองช้อนจ้ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลกับน้ำปลานะจ๊ะ มันละลายเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปจ้ะ น้ำพริกเผาก็สองช้อนชาจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินจ้ะ และตามด้วยซอสพริกจ้ะ ซอสพริกสักสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ซอสพริกจะทำให้สีสันน่ากินจ้ะ แล้วก็เผ็ดเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็คนคนคนกุเลกุเลกุเลอีกละจ้าเนาะ ใส่พริกกระเทียมหอมซอยลงไปจ้า มันก็เริ่มได้กลิ่นของความอร่อยแล้วนะคะนี่เนาะ ตามกันไปด้วยหัวหอมใหญ่ อิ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  แล้วก็มะนาวจ้ะ น้ำมะนาวสักสองสามช้อนก็ได้จ้ะ แล้วก็ตามมาด้วยผงนัว เสร็จเรียบร้อยกระบวนการเครื่องปรุงจ้ะ แล้วก็คนกุเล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 ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ใส่สารพัดลูกชิ้นนี่ละจ้ะ ที่เราหั่นเอาไว้นี่เนี่ย ลงไปเลยจ้ะ นี่ ดู นั่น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  เห็นแล้ว <laughs> น้ำลายไหลแล้วจ้า เนาะ คนไปก็อยากชิมไปแล้วจ้ะ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ใส่วุ้นเส้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ใส่วุ้นเส้นแล้วเราก็ใส่ใบผักจ้ะ ใบผัก ใบขึ้นช่ายนะคะ ต้นหอมนะจ๊ะ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้า ว้าว ได้จานมาเริ่มเทิมละจ้านี่เนาะ นี่เขาเรียกว่าเมนูโละตู้เย็นจ้ะ นี่ ว้าว มันช่างน่ากินอะไรเช่นนี้ นานใส่ใบผักลงไป สีสันน่ากินขึ้นมาเลยจ้าเนาะ ลองชิมสักหน่อยเป็นอะไร อร่อยไหมเนาะ มามามา มาลองชิมกันก่อนจ้ะ ดูสิ อืม ไม่แน่ใจลองอีกคำเอิม <laughs> เยี่ยมเยี่ยมอร่อยจ้า